กันค่ะทุกคน มาตำน้ำพริกกัน แล้วก็จะโขลกพริกกับหอมก่อนนะคะ ส่วนมะเขือเทศเราจะใส่ทีหลัง เพราะว่าถ้าเราใส่มะเขือเทศไปจะมีน้ำ แล้วจะทำให้กระเด็นค่ะ ทำให้เราโขลกพริกไม่ได้ค่ะทุกคน นี่เลย ใส่ลงไปก่อน พริกกับหอมใส่ลงไปก่อนค่ะ วันนี้เราตำน้ำพริกแบบบ้านนอกบ้านนอกค่ะ แบบบ้านบ้านเลย ได้เวลาลงมะเขือเทศค่ะทุกคน มะเขือเทศคั่ว เนี่ย ตำแจ่วแบบบ้านๆเลยพี่น้องเอ้ย ใครเคยเห็นบ้านน้อนี่จ้ะ ถ้าเราคั่วมะเขือเทศได้ที่นะคะ เราจะไม่ต้องโขลกเยอะค่ะ แค่โขลกเบาๆก็ได้ที่แล้วค่ะ มะเขือเทศจะเพิ่มรสเปรี้ยวแล้วก็ทำให้พริกไม่เผ็ดโดดมากเกินไปค่ะ ได้เวลาปรุงรสแล้ว ใส่ผงนัวลงไป ตามด้วยน้ำปลา ถ้าใครชอบ ที่เป็น ปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าก็ได้นะคะ บางวันเราก็ใส่แต่วันนี้เราว่าจะไม่ใส่ค่ะ เพิ่มน้ำปลาอีกสักหน่อย ใส่เยอะก็จะเค็มค่ะ เราใส่น้ำปลาค่อนข้างเยอะเราก็จะเพิ่มมะนาวลงไปด้วยนะคะ น้ำพริกเราต้องเผ็ดมากแน่ๆเลย เพราะว่ามีแต่ พริกที่เป็น พริกแดงไม่มีพริกเขียวเลย ใส่มะนาวลงไป ขออนุญาตชิมก่อน นี่ค่ะ สีสัน น่าทานไหมคะ ขออนุญาตชิมก่อน รสชาติได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วหนึ่งภารกิจค่ะ วันนี้มาตำน้ำพริกกะปิกันค่ะ